สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ อยากทานขนมหวานนะคะ <laughs> แต่ว่าอ้วนน่ะ เราจะทานอะไรเอ่ย วันนี้นะคะก็จะมีเมนู ซื้อจำพวก ขนมหวานที่ตลาดมาเมื่อกี้เนาะ อันนี้เป็นลูกจาก ลูกจากอันนี้ อยู่ที่ 20 บาท แล้วก็ อันนี้เป็นวุ้นมะพร้าว 20 บาท แล้วก็ อันนี้ถั่วแดง 25 บาท นะคะ เราจะมาทำอะไรกัน แล้วก็นมตัวนี้ นะคะ จะทำขนมหวาน เหมือน จะทำคล้ายๆกับ น้ำเต้าหู้ นะคะ ทำคล้ายๆกับน้ำเต้าหู้ ใส่ถ้วย นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ โปรตีนไปด้วยเล็กน้อย นะคะ ก็ได้ เพราะว่าวันนี้เราไม่อยากจะไม่ทำอาหารเย็นที่แบบหนักๆ เราจะทำเป็นพวกกิน อยากทานแต่ว่าเอาเป็น healthy <laughs> เอาเป็น healthy โอ้ ใส่นมไป มันเหมือนกับ น้ำเต้าหู้ แต่เป็นนมอัลมอนด์นะคะ นมอัลมอนด์ แกะ แกะตัวนี้ใส่ไป ไม่ต้องใส่น้ำตาลเนาะ ต้องเลี่ยงน้ำตาลหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันจะดู บวมรวมละ นี่ อุ้ย ร่วง อันนี้ นะคะ ใส่ไป ไดเอท แต่อยากทานขนมหวาน เดี๋ยวจะมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็ยังไม่เคยทานหรอก แต่ว่าแค่คิดว่าเราเอ้ย อยากกินอารมณ์ขนมหวานนะ แต่ว่า อยากทานอะไรที่มันไม่ใช่ขนมหวาน <laughs> อ่ะ แล้วก็เป็นวุ้นมะพร้าวแกะก่อน เราไม่ได้ว่าเป็นสายแบบไดเอท จ๋าหรือว่า 100% แต่เราเลี่ยงบ้าง อาหารบางอย่างที่มันไม่จำเป็นจะต้องแบบให้มันเป็นแบบ เยอะก็เลี่ยงบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นน้ำตาลแป้ง
Creativity that they
นะคะ
the design bit.
To be fair, I've got a little video
แต่ก็หวานอยู่นะอัน เนี้ยแล้ว
hours and hours showing you these places.
ก็ วุ้นมะพร้าว
But I won't go into all that. What I want to do
ใส่ไป
is just
คิดว่า
show you. Now they've got basically, there's about
ความหวาน มันมาจากพวกนี้
8 or 9 long roads,
มันใส่ความหวานมาแล้วอ่ะ
maybe 3 kilometers each road, and each one, you can see now here,
มันใส่หวานมาแล้วด้วย
coffee shops.
เราไม่ต้องใส่แล้ว โอ้โห หวานจ๋าเลยค่ะ
Gardens shops at the moment. It really is incredible. We can come in here,
หวาน จ๋าเลยค่ะ
pretty much all the surroundings can see
มันใส่มาแล้ว
chit chat here.
เราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลเพิ่มนะ ที่ไอ้พวกอย่างเงี้ยที่ซื้อ ในตลาดอะไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม
It's amazing some of my family, Chinese family involved in this.
ก็
They make all these
ใส่นมแล้วก็ทานได้เลย
and things.
หวานอยู่แล้วนะคะ โอ้ โห
I've even had a go myself, and yes,
บางเจ้าก็ทำแบบ
I
หวานเราก็คิดว่ามันเป็นแบบ
that's
รสชาติที่แบบ
them,
ไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่อันนี้พอชิมแล้วคือ
you know, the things
มีน้ำตาลจ้า
another
แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความแบบเราอยากทานน่ะ ก็แค่ให้หายอยากเนาะ ถั่วแดง อันนี้ชอบ
As you can see, I'm not going to walk around
ทานถั่วแบบนี้
but it just gives you a good idea
เนี่ย ใส่ไป2ช้อน
available here.
นี่
And it really is incredible.
มันเหมือนกับอะไรอ่ะ
Different cities around China, you just get yourself out.
เหมือน เต้าทึงเหรอ น้ำเต้าหู้อ่ะ
It's
รสชาติมันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่นะ แล้วก็
The people
เมื่อวานน่ะ เมื่อเช้ามันเหลืออยู่ เราก็ใส่ด้วย อะโวคาโด
And for me, you know, it's
อะโวคาโดนะคะ มันเหลือ ไม่ได้เหลือ คือเก็บเอาไว้เมื่อเช้าไม่หมด ใส่ไม่หมดไม่เยอะ ผ่าใส่ไปเลยนะจ๊ะ
But as I say, we've got so many roads up there, they cram full of these places.
ทำ เองทานเอง เอา ไปเลยคุณภาพให้มัน 100% นะคะ
You see there the truck in the distance, but they're packing that truck out.
ไม่ ต้องขี้เหนียว
Man, they cram it in.
อยากทานอะไรก็ทาน อยากกินอะไรก็กิน
All around China.
อยากจะดูแลตัวเองตรงไหนก็ดูแล
Little miniature,
เพราะว่าเราไม่รู้ว่า
massive great big.
เราจะมีชีวิตได้นานขนาดไหน
Actually, I tell you what, I found
อันนี้คือความสุขเล็กๆของเราที่เราสามารถทำได้ ทำให้ตัวเองได้ณเวลานี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะให้ดูว่าเป็นแบบไหน ว้าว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 
Well, in the particular part I'm in right now,
เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู เดี๋ยวให้ดูนะ น่ากินมากเลย มากเลย นี่ไง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย เหมือนกับน้ำเต้าหู้น่ะ แต่มันจะมีคุณ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีประโยชน์มากกว่า น้ำเต้าหู้ เพราะว่าอะไรอ่ะ ไอ ตัว เนี่ยมัน ตัวนมตัวเนี้ย นมตัวเนี้ย มันอร่อยหอมเราชอบ ซื้อกล้วยมาไว้สำหรับปั่นพรุ่งนี้นะคะ กับโปรตีน นะคะ เล็กๆน้อยๆ แค่ เล็กๆน้อยๆทำให้กับตัวเอง รสชาติดีมากค่ะ ว้าว somebody ไป exercise นะคะ เดี๋ยวให้ดู อุ้ยนางไป exercise ค่ะ นางไป exercise นะคะ กลับมาต่อค่ะ มา say hello มา say hello my video ก่อนมาเดี๋ยวคุณเบิร์ด
No.
มา a little bit say hello
Hi.
Hi <laughs> นางไป exercise นางบอกว่านางจะ fat ค่ะ โอเค เดี๋ยวไป จะใส่อันนี้ไปด้วย นิดนึง บางทีเราก็ขาดไม่ได้เหมือนกันเนาะ บางทีก็ขาดไม่ได้ ก็ต้องใส่ไปกิน เหมือนเคยเห็นที่เขาใส่แบบพวกคอลลาเจนอะไรพวกนี้ไหม มันก็ใส่กับอาหารได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ถ้าใส่แล้วเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะสงสัยนะคะ จะให้ดูค่ะ นี่มันจะอยู่แบบนี้นะคะ กรุบกรุบกริบกริบนี่นะคะ เราก็จะทานแบบนี้ ทานไปเลย อยากทานอะไรก็ทานไปเลยค่ะ ไม่ต้องหวงนะคะ ให้ตัวเองมีความสุขก็เพียงพอ แต่ว่าการที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขก็ต้องเลือกด้วยด้วยค่ะ ไม่ใช่ทานสเปะสปะ ทานใช่นะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะไปอร่อยกับขนมหวานก่อนนะคะ วันนี้ก็ตื่นเต้นกับขนมหวานของตัวเองที่ตัวเองคิดมากเลยว่าจะอยากทำแบบนี้นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย